กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ Dragonspire นะก็เป็นเกมที่เป็น Anime Action นะลุยด่านนะผมเตรียมเปิด Early Access นะเวอร์ชัน PC ในเร็วนี้นะภายในเดือนกรกฎาคมนี้ไม่รู้วันไหนนะก็รอติดตามดูนะภาพ PC ก็สวยมากนะ น่าเล่นไหม ผมว่าน่าเล่นนะเป็นแนวแอคชั่นนะผมแล้วก็ มุมมองเป็น bird eye นะมองจากข้างบนลงมาข้างล่างนะก็ทำให้เราเห็นศัตรูทั้งหมดแล้วก็มี skill ต่างๆนะเยอะแยะมากมายนะ ใครชอบดาบซามูไรคาตานะเหมือนผมก็โอเคมากนะดูดิแต่ละตัวแม่ง น่าเล่นมากๆนะโดยเฉพาะเนี่ยตัวเนี้ยถ้าไม่ตาย <laughs> ตีหมู่โคตรแรงนะดูดิ อันนี้ซามูไรครับดูดิดาบไฟ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนนักฆ่านี่ไอ้ดาบเขียวเนี่ยครับผมชอบเนี่ย เห็นไหมเนี่ยดาบเขียวตัวเนี้ยครับผม นี่โอ้โหแบบเหวี่ยงไปแล้วมีวงสวิงดาบด้วยนะแล้วก็มีความกว้างด้วย battle 100 กว่าชั้น dungeon นะฮะ เนี่ยแต่ว่าเวอร์ชันมือถือนะจะตามมาทีหลังเนี่ยกำลังพัฒนาอยู่เนาะ อันนี้เดี๋ยวโหลดใน PC ก็น่าจะเป็น Steam นะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ mobile เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันน่าจะทดสอบ Steam ก่อนเลยผมว่านะ PC แต่ถ้ามือถือมาก็จะเล่นมันนะมันรูดสนุกดีนะดูดิ combo ต่างๆเนี่ย ศัตรูตัวละครทำดีมากนะ เนาะภาพเพิ่มดีสุดๆเลยนะเห็นแล้วก็คันมืออีกแล้วนะฮะ คันอีกแล้วนะเฉพาะแบบไม่ว่าจะเกมไหนผมเห็นแล้วผมคันมากนะ ขอให้ได้ลองนะ เนี่ยเขาก็รีวิวโหมดต่างๆให้ดูเนาะ ดูดิ แล้วมันเล่นไม่ยากครับมันอยู่ในรัศมีสายตาเราอะ เห็นไหม ถ้ามีมือถือก็จะหลบสบายแล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยมีอาวุธนี่ฮะ นี่มีอัพชุดอัพอาวุธด้วยนะ แต่ถ้าไม่มี auto นี่ก็ตายเลยนะ มี สัตว์เลี้ยงนะฮะ นี่รูปแบบต่างๆเนี่ย ไม่เห็น auto ว่ะไม่ได้สังเกตดูเลย มี World Boss ด้วยใช่ไหมเนี่ย โหมด ไม่เห็น auto นะ ไม่มี auto ว่ะหรือเปล่าวะ มองไม่เห็นน่ะ ก็ต้องรอลุ้นดูว่าถ้ามี auto ก็ดีไปนะว่าเวลาไม่มีเวลาเล่นปล่อยมือไม่งั้นเล่นทั้งวันหลบทั้งวันเนี้ยปวดมือตายเนี่ย ถ้ามี auto มาสักหน่อยก็จะดีนะผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นนะน่าติดตามแล้วก็น่าสนใจมากสำหรับเดือนกรกฎาคมเนี่ย มีเยอะมากมายมากมายนะ น่าจะเปิดทดสอบก่อนมั้งผมว่านะEarly Access นะก็น่าจะเปิดทดสอบของ PC ไปก่อน มือถือค่อยตามมาทีหลังก็เดี๋ยวทิ้งทั้ง Steam ทั้งเว็บไซต์ไว้ให้นะ ใครสนใจก็มา โหลดรอแล้วกัน แล้วก็ ดู website ว่ามันเปิดให้โหลดตอนไหนเนาะสำหรับ PC นะตอนนี้มือถือยังไม่มายังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe จะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมต่างๆนะก็มาบอกข่าวสารเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า